สวัสดีครับจาก Boytoyrc&อังเปาโดรนดอทคอมนะครับวันนี้น้องเจมส์นะครับมาครับนี่นะครับในรูปหล่อนะครับ มาจากเกษตรนะครับอันนี้เรามารับให้น้องเราป่ะแค่ฝากคลิปนะเดี๋ยวพี่บอยฝากคลิปนี้ไปให้เลยครับเนี่ยพี่เจมส์มา
ใช่ครับ
test ให้แล้วนะครับ คือน้องเจมส์เล่นมาแล้วก็สบายหน่อยนะครับ ก็คือนะครับผมปล่อย test เลยเบาๆก็พอเราเอาเบาๆไปไปเลย โอเค Test เซนเซอร์หน่อยโอเคนะมันเป็นของมือสองนะเราก็ต้อง test นิดนึง test เซนเซอร์หน้าเซนเซอร์หลัง น้องฝีมือนะครับ <laughs> อย่างนี้ก็ทำให้พี่บอยสบายนิดนึงเราก็ระวังในพวกนี้แค่นี้ เห็นไหม <laughs> เห็นศัตรูไหมครับเนี่ยแอบเห็นศัตรูอยู่นะครับเนี่ยครับ โฉบเฉี่ยวเลยนะครับ เอาขึ้นเลยขึ้นแล้ว return to home หน่อยได้ขึ้นได้ขึ้นได้ขึ้นได้เดี๋ยวเอางี้เดี๋ยวพี่บอยช่วยดูเจมส์ดูดูเนี่ยแป๊บหนึ่ง home point home point home point ไงมาบอกแบตเตอรี่ อ๋อโอเคนี่มีตากล้องรักบี้นะครับ เนี่ยครับเป็นความรู้ด้วยนะครับ ก็อย่างบางคนที่ดันโดนเท่าไหร่แต่น้องเจมส์ก็จะคิดงงว่าพี่บอยดันไม่ขึ้นนะครับ ก็คือว่า ต้องรอ home point ก่อนนะครับเขาถึงจะให้ไปนะครับ ก็ใครที่เล่นก็ใจเย็นๆนิดนึงรอ home point แค่พอสังเกตพอฮะโอ้โห นี่ test ไม่รู้ว่า test to pro หรือ test โดนซิ่งนะครับเอาลอง return to home หน่อย ลอง return to home หน่อยโอเค ทีนี้โอเคครับ ถ่ายภาพนิ่งให้พี่บอยหนึ่งภาพพอครับเพื่อขอภาพนิ่งหนึ่งภาพ จัดภาพนิ่งให้พี่หนึ่งภาพ
อันนี้เป็นวิดีโอ
แล้วก่อนก็เดี๋ยวพี่ว่าขอดูนี้ก่อนนะ โอเคครับพี่ว่าจะเอาโอเค record ให้พี่บอยหนึ่งภาพ record ให้พี่บอย20 วิพอน้องเจมส์ ฝีมือนะครับ ดูจากนิ้วนะครับ รู้เลยนะครับ เดี๋ยวเอาภาพสมภาพสวยๆจากน้องเจมส์ได้เลยครับนะครับ โอเค ขอแค่20วินั่นแหละ โอเคนั่นแหละเสร็จเรียบร้อย return to home นะครับ ไปเอาความไกลหน่อย เอาความไกลหน่อย ขอความสูงและความไกลหน่อย เรา return to home กลับมา
มันขึ้นได้อีกใช่ไหมครับ
ได้ได้ขึ้นได้อีก ขึ้นเลยขึ้นเลย ไอ้นี่ไม่กลัวหรอก กลัวนก <laughs> บอกครับพี่บอยกลัวนก
ใช่
ทีน้องเจมส์เดินหน้าเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวขอดูความสูงของน้องหน่อยนะครับ43นะครับกำลังดีนะครับ ซึ่งอันนี้นี่เดินหน้าเลย เจมส์เดินหน้าเลย ไปเลย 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 ไปเลยไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปอีก อีก <laughs> โอเค โอเค
Go home.
นะครับ น้องเก่งนะครับ มาครับ มาปุ๊บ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 นะครับ จัดการเก็บชงเองหมดเลยนะครับ มายัง มาละอ่ะ เดี๋ยวดูก่อนคอยกันนิดนึงมันน่าจะลงใต้ต้นไม้เพราะเราเทคอ๋อทำไมรู้แล้วนะครับทำไมน้องก็น่ารักถามพี่บอยขึ้นได้ไหมพี่บอยขึ้นได้ไหมอ๋อก็คือว่ามันถ้าเป็นในเมืองมันจะค่อนข้างได้แหละครับ <laughs> ไม่เหมือนต่างจังหวัดนะเจมส์นะ
ใช่ครับ
ข้างนอกนั้นมันสะอาดสบายสบายใจกว่า แต่ว่านะครับก็กทมมันค่อนข้างมีพวกสัญญาณกีดขวางอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วเจมส์
ครับผม
ครับผมครับสวัสดีครับมาเจอไป